สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการสุมหัวคิดแหล่งมั่วสุมทางปัญญาหาทางออกเพื่ออนาคตทาง VoiceTV ครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีคุณหมอสุรพงศ์นะครับ
สวัสดีครับคุณฟินครับ
ครับคุณหมอครับ วันนี้เนี่ยพูดกันมาถึงเนี่ยนะฮะเราก็ต้องพูดเรื่องการปรับครม.สักนิดหนึ่งนะครับแล้วเมื่อพูดถึงการปรับครม.มันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
แน่นอนนะฮะ เราเห็นว่าในรอบหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องข่าวการปรับครม.จริงๆมันหลายเดือนแล้วนะฮะมันยังมีอยู่ต่อเนื่องหลายๆคนเขามองว่าไอ้ข่าวความไม่แน่นอนตรงนี้แหละมันส่งผลอย่างหนึ่งต่อเศรษฐกิจด้วยนี่คือหนึ่งนะครับ
ครับ
สองเนี่ยตัวบุคคลเมื่อมาดำรงตำแหน่งแล้ว ก็จะส่งผลต่อเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจเหมือนกัน ผมเรียนถามคุณหมอดีกว่านะครับว่าไอ้การที่มันก่อนที่จะไปพูดถึงชื่อตัวบุคคลเนี่ยเอาแค่
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนกับว่า ดำเนินเพลงมาเนี่ยนะฮะตีขิมกันมาเนี่ยมาเป็นเดือน2เดือนเรื่องของการปรับครม.ตอนแรกก็พลังประชารัฐตอนนี้ปรับครม.แล้วมันส่งผลไหมฮะต่อทางด้านของนักธุรกิจเนี่ยในสมัยตอนที่คุณหมอดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเนี่ยข่าวการปรับครม.ในยุคนั้นมันกินเวลานานแบบนี้ไหมฮะ
ครับ ไม่ครับคือต้องเรียนว่าธรรมดาเวลาจะมีการปรับครม.เนี่ยนะครับถ้าหากมีข่าวออกไปปุ๊บเนี่ยไม่นานหรอกก็จะต้องมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนกันทันทีเลยเพราะว่าธรรมดาถ้าจะปรับครม.เนี่ยต้องเรียนว่า
ครับ ฮะ
ในภาวะปกติ
ครับ
ทุกๆครั้งที่มีการปรับครม.เนี่ยถ้าหากสมมุติว่าไม่ใช่เป็นการปรับแล้วทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้น แบบเป็นการรับมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องการเมืองดีขึ้น มันก็จะมีผลอีกด้านหนึ่งนะฮะแทรกซ้อนก็คือว่าการปรับครม.ถ้าหากทำไม่ดีก็จะทำให้เกิดรอยปริแยกในบรรดาของพรรคร่วมรัฐบาลได้ เพราะว่าถ้าหากสมมุติว่าทำมาแล้วตอบปัญหาไม่ได้ตอบโจทย์ประชาชนไม่ได้ตอบโจทย์ของพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลไม่ได้ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการนับถอยหลังก็ได้เพราะฉะนั้นการปรับครม.ก็ต้องหนึ่งต้องทำให้ดีสองก็ต้องทำให้เร็ว
ครับ อืม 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 ครับ
งั้นถ้าถามว่าวันนี้ ขั้นตอนของการปรับครม.เนี่ยเป็นยังไงผมว่าช้ามาก
ครับ
คือเราจะเห็นกระบวนการมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตอนนี้มีการลาออก
อ่า
จากคณะรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ย6 คนนะครับ
ครับ ค่อยๆไปทีละคนสองคน
ก็คือรองนายกสมคิด
ครับ
คุณอุตมะคุณสนธิรัตน์คุณสุวิทย์
ครับ
แล้วก็ยังมีทางคุณเทวัน
อ่า
แล้วก็มี อีกท่านหนึ่งที่แบบลาออกไปเลย อย่างเช่นของ หม่อมราชวงศ์จตุมงคลนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าถามว่าการลาออกเนี้ยมันเป็นสัญญาณว่าต้องปรับโดยเร็วที่สุดนะครับตอนนี้ถ้าอย่างที่คุณฟินถามว่า
อ๋อโอเคครับ อืม
ปรับแล้ว มันจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นไหม
อ่า
คือผมเรียนว่า ความเชื่อมั่นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นถ้ามีการปรับแล้วเห็นทีมที่จะเข้ามาแล้วแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
ครับ
แต่อย่างที่เราเคยคุยไปในสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ผมคิดว่าปัญหาเศรษฐกิจจะแก้ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่คนใหม่ที่จะมาอยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีถ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยท่าน
อ๋อ
สามารถที่จะ มีเรียกอะไร mindset ใหม่
ครับ
ในแง่ของการที่จะรับมือปัญหาเศรษฐกิจอย่างคล่องตัวอย่างยืดหยุ่นเนี่ย
ฮะ ฮะ
โอกาสก็จะมีแต่ถ้าไม่มียังใช้วิธีการแบบเดิมๆเพราะว่าปัญหาก็จะตามมาแต่พอการปรับครม.เนี่ยมันยิ่งเนิ่นช้าไปสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าความเชื่อมั่นจะเพิ่มขึ้นความเชื่อมั่นจะลดลงด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันจะเห็นว่ามันมีความไม่ลงตัว
ครับ ใช่ ครับ
ในกระบวนการของพรรคร่วมรัฐบาล
ครับอ่ะในเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลนั่นหนึ่งประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ได้ยินมาคือเขาบอกว่าข้าราชการเนี่ยเขาเกรงกันว่าจะใส่เกียร์ว่างแล้วนะฮะในขณะนี้เนื่องจากว่า ในเมื่อว่าตัวรัฐมนตรีในขณะนี้เนี่ยก็ไม่อยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเดินนโยบายอย่างไรถึงแม้ว่าเขาจะมีนโยบายทิ้งไว้อยู่แล้ว
อืม
แต่มันก็มีข่าวมาว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยหลายๆหน่วยงานหลายๆที่เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดเกียร์ว่างขึ้นได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเขาก็บอกว่าอยากจะเห็นการปรับครม.ที่เร็วขึ้นรวดเร็วขึ้นและจะได้รู้
อืม
ทั้งตัวนโยบายที่ชัดเจนมากขึ้นและก็รวมไปถึง ข้าราชการต่างๆเขาจะได้รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไป
คือถ้าในภาวะปกติผมก็เห็นด้วยอย่างนั้นนะครับคือถ้าภาวะที่การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันมีนโยบายหลายๆอย่างที่ตอบรับกับความเปลี่ยนแปลงหรือปัญหาที่เกิดขึ้น
ฮะ ฮะ ครับ
ถ้าหากขาดตัวเจ้ากระทรวงก็จะทำให้ทางข้าราชการเนี่ยก็จะต้องนั่งรอว่าเจ้ากระทรวงท่านใหม่จะเป็นอย่างไร
ครับ อืม ฮะ
แต่ในภาวะปัจจุบันนี้นะครับผมคิดว่าไม่ใช่เป็นปัญหาเราว่าต้องรอเจ้ากระทรวงเพราะทุกวันนี้ผมว่าคือถ้าไปดูเกียร์นะก็ว่างมานานแล้วนะฮะ
อืม ทำไม
คือเราเห็นทุกอย่างนี่
คุณหมอพูดอย่างนี้
ทำงานแบบ
ครับ
รูทีนอะ
โอเค
คือผมเห็นแบบหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันต้องเร่งแก้ไขเราเห็นวิกฤตรออยู่ข้างหน้าอีก3
ครับ
เดือนจะเกิดอะไรขึ้น แต่เรายังไม่เห็นเลยว่า
ถูกถูก
นโยบายหรือวิสัยทัศน์อะไรที่จะ ต้องเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะรับมือกับวิกฤตที่รออยู่
ครับ ครับ ครับรายชื่อที่มาใหม่เนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าทางด้านของพลังงาน แล้วก็รวมไปถึงแรงงานและรัฐมนตรีการคลังเนี่ยจะอยู่ในสายของคนของสายของพลเอกประยุทธ์ แล้วก็จะมีรายชื่อของคุณปรีดีดาวฉายคุณไพรินทร์ชูโชติถาวรคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาชื่อนี้รู้สึกผมอาทิตย์ที่แล้วผมยังไม่ได้พูดถึงแต่เขาก็คาดว่าชื่อนี้อาจจะมาดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรีพลังงานได้ไอ้แรงงานที่ผมบอกเนี่ยก็จะมีการสลับกับทางด้านของคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์
ครับ
คุณอเนกก็ไปนั่งตำแหน่งของอุดมศึกษา
ครับ
นะครับแล้วก็คุณเทวันรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคุณอนุชานาคาสายมาดำรงตำแหน่งนี้แทน
อืม
นี่ก็จะเป็นรายชื่อคร่าวๆ ฟังแล้วคุณหมอดูแล้วไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเพราะคุณหมอบอกแล้วว่ายังไงก็แล้วแต่อยู่ที่ตัวของผู้นำคือตัวของผู้นำผู้นำในที่นี้หมายถึงผู้นำประเทศหรือผู้นำเศรษฐกิจฮะเพราะว่านายกรัฐมนตรีเขาถือ2ตำแหน่งนะฮะเป็นทั้งผู้นำเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ผู้นำประเทศเราด้วย
ผมว่าคือเมื่อท่านถือ2ตำแหน่งเนี่ยคือจะพูดโดยรวมๆก็ได้คือผู้นำเศรษฐกิจเนี่ยหมายความว่าจะต้องมีวิสัยทัศน์ในการที่จะรับมือเศรษฐกิจที่มันกำลังรออยู่ข้างหน้า
ฮะ ครับ
อย่างเช่นที่เราเคยคุยกันเรื่องอัดฉีดเงินให้ SME
อืม ฮะ
ที่อย่างกลุ่มแคร์เสนอคือ2ล้านล้านอันนี้คือบทบาทของผู้นำทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ ฮะ
แต่บทบาทในเรื่องของการจัดสมดุลระหว่างโควิดกับเรื่องเศรษฐกิจอย่างเช่นจะเปิด
อืม
Trouble Bubble หรือไม่อันนี้เป็นบทบาทของนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผอ.สบค.
อืม ครับ อืม
ถ้าวันนี้ ยังมีการจะต่อสบคออกไปนะครับ
ครับ
ผอ.สบคเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่ชั่งน้ำหนัก
อืม
ระหว่างเรื่องโควิดกับเรื่องเศรษฐกิจอันนั้นก็ตัวผู้นำเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่พอ
ครับ อืม
งั้นถ้าถามว่าวันนี้ ชื่อต่างๆที่มาเนี่ย อันนี้เรียนด้วยความจริงใจนะผมไม่ได้รู้สึก ร้อนหนาวอะไรเลยว่าใครจะมาหรือใครจะไม่มาเพราะว่าจริงๆแล้ว บทบาทอย่างที่เรียนแล้วว่าการที่จะรับมือต่อไปนี้มันอยู่ที่มือของพลเอกประยุทธ์เท่านั้น
ครับนะฮะเมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงเรื่องของกลุ่มแคร์ใช่ไหมครับ วันก่อนเนี่ยผมไปเปิดข้อมูลดูของกรมพัฒนาธุรกิจ เขาบอกว่าครึ่งปีแรกของปีนี้ของเราเนี่ยยอดปิดกิจการนะฮะเมื่อเทียบปีที่แล้วเนี่ยลดลงไปถึง 11% นะฮะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 600-700 กิจการในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ในขณะที่การเปิดกิจการเนี่ยก็น้อยลง นะครับปิดกิจการเพิ่มขึ้น ก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีแล้วที่กลุ่มแคร์เสนอมาเนี่ย ก็ผมเชื่อว่ามันน่าจะมาช่วย support ตรงจุดนี้ ไม่มากก็น้อย
คือผมว่า
และหลายๆจุด
คนที่มีข้อมูลอยู่ในมือเนี่ย
ครับ
หลายๆคนเนี่ยเห็นสถานการณ์อะไรรออยู่ข้างหน้าแล้วล่ะ
อืม
แล้วผมว่าหลายๆคนก็พยายามป้องกันตัวเองอย่างเช่นธนาคารต่างๆเราก็จะเห็นว่าเรื่องกำไรของเขาในไตรมาสที่2เนี่ยลดลงเยอะมากแต่ลดลงเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขารายได้ลดลงเนี่ยเพราะไปตั้งกันสำรองไว้เยอะ
ครับ แสดงว่าเขากลัว
เพื่อที่จะเตรียมละคือเตรียมตั้งแบบเกราะป้องกันเตรียมบิ๊กแบ็กไว้แล้วพร้อมเรียบร้อย
ครับ ครับ
รอดูว่าไตรมาส3ไตรมาส4ที่จะรอที่จะถึงเนี่ยมันคืออะไร
อ่า อ่า
ฉะนั้นผมคิดว่าใครที่มีข้อมูลอยู่ในมือเนี่ยเขาเตรียมพร้อมแล้วล่ะแต่ว่า
ครับ ครับ
หลายๆคนที่ไม่มีข้อมูลอยู่ในมือก็อาจจะ เข้าใจว่าปัญหาไม่รุนแรงอะไรต่างๆเหล่านั้นซึ่งผมก็เรียนว่าตรงๆว่าเรื่องนี้อย่าวางใจนะครับตอนก่อนเกิดต้มยำกุ้งทุกคนก็
อืม
ลันล้ากันมาอย่างนี้แหละ
ใช่
เดือน2เดือนก่อนหน้านั้นยังทุกคนก็ยังมองปัญหาต่างๆไม่น่ารุนแรงเท่าไหร่แล้วพออยู่ๆลดค่าเงินบาทเท่านั้นแหละ
บูมเลย
หงายหลังกันหมด
ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนประชาชนก็มีเขาเรียกว่ามี เหมือนผ้ายันกันไว้แล้วมีประสบการณ์ไว้แล้ว
อืม อืม
ทำให้คนเนี่ยจำนวนมากเขาก็ไม่มีความเชื่อมั่นแล้วก็ไม่กล้าใช้จ่ายแล้วล่าสุดเนี่ยต่อพรกฉุกเฉินด้วยนะฮะคุณหมอ
ครับ